สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีสำหรับผู้ติดตามยะ MV Studio นะครับ วันนี้ วันที่ 26 นะครับ ซึ่งอีกประมาณ 1 สัปดาห์หวยก็จะออกแล้วนะครับ ผมเพิ่งได้รับข่าววงในนะครับ มีการชั่งน้ำหนักลูกบอลนะครับ ที่เขาชั่งไว้จาก เลขที่จะออกงวดที่จะถึงนี้ 1 สิงหาคมนะครับ ซึ่งเลขวงใน ที่เขาชั่งน้ำหนักได้แก่เลข เดี๋ยวโฟกัสให้นะครับปึ๊บเห็นไหมเห็นไหม นะฮะ น้ำหนัก ลูกฟุตบอลน้ำหนักลูกบอลที่เขาชั่งนะครับ น้ำหนักเยอะสุดก็คือหมายเลข 9 นะครับ น้ำหนักหมายเลข 9 แล้วก็ ตัวรองเป็นเลข 1 นะครับ เขาบอกว่า บน 9 ล่าง 1 นะครับงวดนี้ และที่สำคัญครับงวดนี้ผมจะมาขอ โชคจากแอปพลิเคชันเลขเด็ดหวยดังนะครับ เรามาขูดเลขพร้อมๆกันครับ ขูดเลขเด็ดนะครับ วันนี้มันจะตรงกับ เลขวงในหรือเปล่านะครับน้ำหนักลูกบอล 91 นะครับ ผลงานที่ผ่านมาน้ำหนักลูกบอลเนี่ยนะครับ พลาดยากนะครับ เข้าบ่อยมากเข้ามาโดยตลอด นะครับสำหรับ งวดที่ผ่านๆมาแล้วครับมาแล้วอุ้ย89เลขสวยครับ มี9ด้วยครับ โอ้ย898ครับ898ครับ ตรงกับเลขน้ำหนักบอลนะครับ เล่นอย่างนี้นะครับ8 9 8 8นะครับ อันนี้98ด้วยนะครับ บนล่าง ออกแน่นอนครับ9889 9889นะครับงวดนี้ครับ1 สิงหาคมครับ สำหรับแอปนี้นะครับผมเคยถูก กับแอปนี้บ่อยมากนะสำหรับเลข2ตัว ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เปิดมาเจอ วิดีโอนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตาม รับชมวิดีโอแล้วก็คลิปวิดีโออื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับโชคดีร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับ